สำหรับธีมงานของเราในปีนี้เนาะ อันแรกเลยคือ Happy Lab ก็คืออยากให้ทุกคนทำงานอยู่ใน lab อย่างมีความสุข หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกัน มีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกัน เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกัน อยู่ในรั้วบ้านเดียวกัน เราอยู่ที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องเป็น Happy Lab อันที่สองคือ Happy Life ก็ไม่อยากให้ทุ่มเททำงานจนลืมที่บ้านและครอบครัว ก็หันกลับไปดูแลครอบครัว ปีนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีข่าวดีสำหรับคนที่โสดเนาะ เรามีสาวโสดหนุ่มโสดอยู่ในกลุ่มงานเยอะมาก ก่อนทำงานก็แต่งตัวสวยๆ อนุญาตให้ไปเดินรอบโรงพยาบาลได้หนึ่งรอบก่อนมาทำงาน present ตัวเองก่อน อันที่สามคือ Happy Love เมื่อไหร่ที่เรามีความรักและความหวังดีต่อกันเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันต้องประสบความสำเร็จนะคะ ก็อยากให้ทุกคนอยู่กันด้วยความรักความอบอุ่นนะคะ สุดท้ายเลยก็คือ Happy New Year 2022 ก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพบูชา ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ จงมาดลบันดาลอำนวยอวยพร ให้พวกเราทุกคนพี่น้องชาวแลบมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้แข็งแรงทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็มีความสุขเฮงๆรวยๆ มีความสุขตลอดปี 2522 และตลอดไป ขอบคุณทุกคนค่ะ